สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิธีการถักโครเชต์เบื้องต้นนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการถักโครเชต์แบบไปกลับนะคะ โดยที่ว่าจะเริ่มต้นจากการจับไหม โดยที่ว่าเราจะใช้ไหมสอดลงไประหว่างนิ้วก้อยกับนิ้วนางนะคะ แล้วก็ขึ้นไปพันกับนิ้วชี้แบบนี้ แล้วก็จับไหมในลักษณะนี้ ส่วนเข็มนะคะ ก็ให้เราจับแบบนี้ แล้วก็วางพาดลงไปบนไหม ม้วน แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปพัน ดึง ค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มต้นถักโซ่ การถักโซ่ก็คือถักสัญลักษณ์ที่เป็นวงกลม แบบนี้นะคะ ม้วน ดึง โซ่กี่ตัวก็ให้ดูตามผังลายนะคะ ว่ามีวงกลมกี่วง แบบนี้ จากนั้นเราจะขึ้นหลัก ต่อไปก็คือ ต่อโซ่หนึ่ง ในชั้นนี้เราจะทำควักธรรมดานะคะ สัญลักษณ์ของควักธรรมดาก็คือตัว x ก็คือให้เราจิ้มลงไปในโซ่ ก่อนหน้านี้ โซ่ที่2นะคะ ดึง แล้วก็ม้วนหมด จิ้มในโซ่ถัดไป ดึง ม้วนหมด จิ้มในโซ่ถัดไป ดึงมาก่อน แล้วก็ม้วนหมด จิ้มในโซ่ถัดไป ดึง แล้วก็ม้วนหมด จิ้มในโซ่ถัดไป ดึง แล้วก็ม้วนหมด อันนี้คือ x นะคะ ในครั้งนี้เราจะมาทำพันหัวเข็ม1ครั้ง ต่อด้วยการทำโซ่2พลิกกลับ พันหัวเข็ม1ครั้ง สัญลักษณ์ของมันก็คือตัว T แล้วมีเส้นขีดตรงกลาง1เส้น ก็คือให้เราพันหัวเข็ม1ครั้ง ลงไปในโซ่ ดึง ม้วนครั้งที่1ดึงออกทีละ2เส้นนะคะ ดึงออก2เส้นครั้งที่2จนหมดแบบนี้ พันหัวเข็ม1ครั้ง จิ้ม ดึง ม้วนออก2เส้นครั้งที่1ม้วนออก2เส้นครั้งที่2พันหัวเข็ม1ครั้ง จิ้ม ดึง ดึง